สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามากันแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับเคสแก้จมูกนะคะ เคสนี้เป็นเคสที่เนื้อน้อยมากๆนะคะ ก็ได้ทำการผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะ เคสนี้แก้จมูกแล้วก็ตัดปีกจมูกด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณหมออธิบายอีกทีนึงนะคะ ภาพเสียงไม่ชัดคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณชายคลินิกทุกท่านนะครับ อยู่กับหมอโน่นายแพทย์กนพงศ์อัครชัยพงศ์กับคุณชายคลินิกสาขาขอนแก่นนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ FC คุณชายคลินิกทุกท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จริงๆเป็นวันแรกที่ คลินิกของเรานะครับ เปิดทำการในปี 2568 นี้นะครับ ก็ถือโอกาสช่วงนี้เลยนะครับ ก็ไลฟ์สดไปด้วย แล้วก็ขออนุญาต อวยพรปีใหม่ให้กับ FC คุณชายคลินิกทุกท่านนะครับ ก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2568 นี้นะครับ ก็ขอให้ FC คุณชายคลินิกทุกท่านนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็รวยรวยรวยปังๆกันทุกคนนะครับ และที่สำคัญคือให้สวยๆกันทุกคนเลยสำหรับใครที่ยังไม่สวยสวยไม่สุดนะครับ ก็สามารถแวะมาใช้บริการคุณชายคลินิกเราได้นะ อย่างเคสนี้ต้องขออนุญาตแนะนำนิดนึงเรามีเวลาสั้นๆไม่เยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเคสต่อไปเคสนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ เป็นเคสเนื้อน้อยมากๆ ต้องใช้คำนี้ เนื้อน้อยธรรมดาไม่พอนะ เคสนี้ต้องเนื้อน้อยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเคสนี้เนื้อน้อยมากๆ พอปัญหาของเนื้อน้อยมากๆแล้ว ถ้าใส่ซิลิโคนไม่พอดีกับโครงสร้างจะมีปัญหาพอรัดแกนมานะครับ จะมีปัญหาเรื่องเนื้อบาง แล้วก็มีอาการเจ็บตรงบริเวณ ไม่ว่าจะสันหรือตรงปลายได้นะครับ อย่างเคสนี้มีปัญหาเรื่องเนื้อน้อยมากๆ แล้วก็ซิลิโคนแท่งเดิมจะใหญ่กว่าโครงสร้างนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยังมีอาการเจ็บอยู่บ้างหลังจากทำไปเกือบปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในเคสนี้เลยนะครับ วิธีการแก้ไขมีอย่างเดียวครับ ลดขนาดซิลิโคนลง แล้วก็เหลาซิลิโคนให้มันพอดีกับโครงสร้าง เพราะฉะนั้นเคสที่เนื้อน้อยมากๆนะครับ ความโครงสร้างจะโด่งได้เต็มที่ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูกันว่าหลังทำอันนี้เป็นหลังเคสหลังแก้เดี๋ยวยกกล้องเข้ามาใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะให้ดูว่าอันนี้คือหลังทำทันทีนะ ยังไม่ได้บวมยังไม่ได้ช้ำอะไรมากนะครับ ก็อันนี้คือหลังทำทันที จะสังเกตว่าจริงๆโครงสร้างอ่ะโด่งไม่ได้เยอะเลย โด่งขึ้นนิดหน่อยนะครับ จากโครงสร้างเดิมเพราะว่าเคสนี้เนื้อเขาน้อยมากๆ ดึงแทบไม่ขึ้นเลยกับเนื้อนะครับ และหลังทำนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ อยากรู้ว่าจมูกตัวเองจะดึงโด่งได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ให้ดึงเนื้อเป็นหลักครับ ดึงเนื้อคือบริเวณนี้นะครับ บริเวณเนื้อที่บริเวณสันจมูก ไม่ว่าจะตรงหัวคิ้ว หัวตาตรงนี้ แล้วก็สันจมูกตรงนี้หรือปลายจมูกนะครับ ถ้าเนื้อสามารถดึงขึ้นเยอะได้ก็จะสามารถดึงโด่งได้ แต่ถ้าเนื้อดึงขึ้นน้อยๆก็เรียกเนื้อน้อย ซึ่งเราก็สามารถใส่ได้แค่นี้ อันนี้เคสนี้ใส่ได้แค่นี้จริงๆนะครับ ความโด่งอาจจะไม่ได้โด่งพุ่งเวอร์วังอลังการ ต้องเข้าใจก่อนว่าการทำจมูกนะครับทำภายใต้บริบทของโครงสร้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่สามารถออกแบบจมูกให้โด่งพุ่งเวอร์วังอลังการได้ ถ้าโครงสร้างไม่พอเนื้อน้อย หรือว่ามีปัญหาเรื่องเนื้อบางนะ อย่างเคสนี้ก็ ด้วยโครงสร้างปีกบานนะครับแล้วเนื้อน้อยมากเพราะอย่างนี้เราไม่สามารถดึงปีกให้เชิดขึ้นสูงโด่งได้เราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุด้วยการตัดปีกด้วยนะอย่างเคสนี้ตัดปีกนะครับเพื่อให้ จมูกที่ดูไม่ได้โด่งมากแล้วก็ได้ลักษณะของจมูกที่เล็กเข้ารูปนะก็จะได้ลักษณะของโครงสร้างของจมูกที่สวยและก็พอดีนะอย่างเคสนี้ก็ต้องบอกว่าสวยรับปีใหม่เลยนะครับนี่ต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ให้เราได้รีวิวแล้วก็ไลฟ์สดในวันนี้นะก็สำหรับวันนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดยาวมากเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเคสต่อไปแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตปิดไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่FC คุณชายคลินิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดหน้าแล้วกันนะครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ